สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกยานยนต์ที่เป็นที่ต้องงอการบนท้องถนนในปากีสถานอย่างแท้จริงนั่นคือ Toyota Hilux Revo ชื่อรุ่น Hilux ถือเป็นตำนานทั่วโลกและรุ่น Revo ก็กลายเป็นรถกระบะที่ผู้คนและธุรกิจต่างๆมากมายในปากีสถานเลือกใช้ Revo ขึ้นชื่อในเรื่องโครงสร้างที่แข็งแกร่งความน่าเชื่อถือและสมรรถนะซึ่งสามารถรับมือกับทุกอย่างได้ตั้งแต่การเดินทางในชีวิตประจำวันในเมืองที่มีผู้คนพลุกพล่านอย่างมูลตานไปจนถึงภารกิจที่ท้าทายในพื้นที่ชนบททั่วทั้งแคว้นปัญจาบและที่อื่นๆในบทวิจารณะ ฉบับสมบูรณ์นี้เราจะทดสอบ Toyota Hilux Revo เราจะสำรวจการออกแบบเข้าไปภายในห้องโดยสารประเมินประสิทธิภาพบนท้องถนนในปากีสถานประเมินความสามารถในการใช้งานจริงและสมรรถนะและสุดท้ายจะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมรถกระบะรุ่นนี้จึงครองตำแหน่งที่แข็งแกร่งในตลาดรถยนต์ของปากีสถานมาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อน Toyota Hilux Revo มีดีไซน์ที่แข็งแกร่งและมีเป้าหมายชัดเจน ซึ่งโดนใจผู้บริโภคชาวปากีสถานเป็นอย่างดีเป็นรูปลักษณ์ที่แสดงถึงทั้งความแข็งแกร่งและความทันสมัยด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่โดดเด่นซึ่งมักจะใช้ภาษาการออกแบบของโตโยต้าด้วยแผ่นไม้แนวนอนหรือลวดลายรังผึ้งไฟหน้าซึ่งอาจเป็นแบบฮาโลเจนหรือเลดขึ้นอยู่กับรุ่นตกแต่งช่วยให้มองเห็นได้ดีกันชนหน้าโดยทั่วไปมีความแข็งแรงและออกแบบมาเพื่อทนทานต่อการใช้งานหนักในชีวิตประจำวันโดยมักจะใช้ไฟตัดหมอกเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในสภาพอากาศต่างๆที่พบได้ทั่วไปในพื้นที่เช่นปัญจาบคุณอาจเห็นรูปแบบต่างๆในการออกแบบกระจัง อ่างหน้าและกันชนขึ้นอยู่กับว่าเป็นรุ่นพื้นฐานหรือรุ่นที่มีคุณสมบัติสูงกว่าเช่น V หรือ R เมื่อพิจารณาจากด้านข้างจะเห็นว่า Hilux Revo อยู่สูงจากพื้นทำให้มีระยะห่างจากพื้นเพียงพอสำหรับการขับขี่บนถนนที่ไม่เรียบและสถานการณ์ออฟโรดเล็กๆน้อยๆที่มักพบในปากีสถานซุ้มล้อเด่นชัดทำให้ดูแข็งแรงบันไดข้างเป็นส่วนเสริมทั่วไปและใช้งานได้จริงทำให้ผู้โดยสารขึ้นและลงรถได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากความสูงของตัวรถไฟท้ายขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้ชัดเจน ฝาท้ายรถมีความแข็งแรงทนทานและมักมีที่จับและกลไกที่ใช้งานค่อนข้างง่าย กระบะบรรทุกเป็นองค์ประกอบสำคัญและรีโวยังมีกระบะบรรทุกขนาดพอเหมาะเพื่อบรรทุกสิ่งของต่างๆซึ่งจำเป็นทั้งสำหรับใช้ส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ในปากีสถานคุณมักจะเห็นอุปกรณ์เสริมหลังการขายเช่นแผ่นรองพื้นกระบะและหลังคาที่ติดตั้งมาเพื่อเพิ่มความคล่องตัวองค์ประกอบเชิงปฏิบัติเช่นกระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวในตัวช่วยเพิ่มความปลอดภัยที่จับประตูโดยทั่วไปมีความแข็งแรงทนทานและคุณภาพการประกอบโดยรวมของภายนอกให้ความรู้สึกแข็งแรงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ซื้อในปากีสถานที่ให้ความสำคัญกับความทนทาน เมื่อก้าวเข้าไปภายใน Toyota Hilux Revo การตกแต่งภายในจะเน้นที่การใช้งานและความทนทานมากกว่าความหรูหราซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของผู้ซื้อชาวปากีสถานจำนวนมากการจัดวางแผงหน้าปัดโดยทั่วไปจะตรงไปตรงมาและเป็นมิตรต่อผู้ใช้โดยมีการควบคุมที่ติดฉลากไว้อย่างชัดเจน